มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ วันนี้ช้าอยู่ ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับกำลังจะผ่าน หนองบัวสองนะครับสลิงนะครับผมถัดออกมาจากซุ้มหนองบัวนะครับผมหนองบัวหนึ่งหรือยูดีทาวนะครับผม เอากลายเป็นวันนี้ได้ คิว เอส วาย นะครับผม คิว เอส วาย ทำมานะครับผมสี่หนึ่งแปดนะครับ นานๆจะเห็นทีเลยนะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผม มาดูหมายเลขนะครับผมได้ คิว เอส วาย หมายเลขอะไรทำมานะครับผม สี่หนึ่งแปดวันนี้ได้ คิว เอส วาย นะครับผม นานครั้งจะเห็นนะครับ อ่ามาดูขบวนได้เลยนะครับ ตอนนี้บ่ายสอง ยี่สิบเก้านาทีนะครับผม อ่าขบวน สี่หนึ่งแปด กำลังผ่าน จุดตัดยูดีทาวน์นะครับหรือหนองบัวหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้มาดูหมายเลข คิว เอส วาย นะครับผม นานแสนนานนะครับผม กับ คิว เอส วาย นะครับไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปแรกนะครับผมที่ สี่หนึ่งแปด ได้ คิว เอส วาย ทำนะครับ สงสัยช้าเยอะนะครับผมช้าห้าสิบเอ็ดนาที ช้าตั้งแต่ขบวนสี่หนึ่งห้าแล้วครับช้าเจ็ดสิบเจ็ดนาทีนะครับผม อ่ะมาแล้วครับผม ทำมาแล้ว อ่าเร่งมาด้วยความเร็วนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หนึ่ง ครับ ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ อ่าไปด้วยความเร็วกำลังพอดีเลยนะครับผม จะถ่ายคลิปอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ